หนึ่งแถมหนึ่งเราไปถ่ายหลายงาน ผมว่างานนี้แม่งใหญ่ที่สุดในปีนี้แล้วที่เราถ่ายมา
ใช่
แก๊งวันพีซเป็น fur เลยเห็นนะปกติมีตังก็หาซื้อยากอยู่แล้วนะตัวเนี้ย
ขนเฟอร์โอ้โห
นะ สวยเลย
ปวดหัวปวดหัว
เฮ้ยตัวนี้เพิ่งออกนะว่ามันจะเป็นแบบส้นสูงเงี้ยเหมือน Fear of God เลยอ่ะดูสีดิดูกล่องดิเซเลอร์มูนอ่ะเนี่ยเห็นนะทำวินเทจไว้ขอบเหลืองมาเลยไม่ต้องรอเก่าต้มยำกุ้งวะเนี่ยนี่อันนี้มัดย้อมมาเลย
เฮ้ยน่ารักอันเนี้ย
โอ้ยโอ้ยตาแตกกับวันนี้ตัว collab งาน custom แบบแปะๆอย่างนี้นะเฮีย collab เซเลอร์มูนเฮียแกงๆเลยเนี่ย สวยเฮ้ยนี่สวยที่สวยเลยนี่ดีอันนี้ดีตัวนี้โคตร rare เลยแม่งถอดพื้นได้เว้ย เนี่ยเห็นนะโคตร West Coast เลยอะหยินหยางก็มาว่ะส้มดำอย่างชอบอ่ะเป็นสีแดงดอกไม้ดูดิผมชอบลายนี้มากยาวไปนู่นอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปเจาะเลย
D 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 J A E. D J A E.
โย่สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราพามางานรองเท้าหนึ่งแถมหนึ่งสายสเก็ตบอร์ดสาย streetwear วันนี้ตาแตกแน่นอนฮะกับ Vans หนึ่งแถมหนึ่งนะฮะเราอยู่กันที่เซ็นทรัลเวิลด์มีของหลุดไหมวันนี้แล้วจะมีตัวเดือดกลับบ้านเราหรือเปล่า Vans หนึ่งแถมหนึ่งเซ็นทรัลเวิลด์ไปดูบรรยากาศข้างในกัน Gang Gang
D J A E. D J A E.
ไปเว้ยหนึ่งแถมหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่งไปครับ เสื้อสีเหลืองสวยว่ะ ว่าวันนี้ต้องโดนหลายคู่มากเลยถ้ามันมีไซส์แล้วนะบางอันมันไม่ค่อยมีไซส์นี่อันนี้มันโคตร West Coast เลยอะเจ๋งว่ะ ผมชอบอะไรที่มันเป็นลูกน้ำแบบเนี้ยเรามันอยู่กับเสื้อกางเกงรองเท้าแม่งโคตร swag เลยเฮีย
ลายบานาน่า
นะสวยนะพี่นะแบบ West Coast มาเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหดีเฮีย หยินหยางก็มาว่ะตารางยังเอามา ดูดิอันนี้มันเป็นตัว corporation นะเว้ยดูกล่องมันดิเห็นไหม เห็นนะกล่องมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาถ้าเป็น corporation อะถ้าตัวธรรมดาจะเป็นกล่องแดงอันนี้พวกตัว
อือฮึ
collab ตัวนี้อุ้ยลายเสือน่ารักว่ะแค่
เสือน้อย
เฮีย เออสวยว่ะแล้วแม่งปักด้วยอ่ะ เอ้ยเป็นเสือเว้ยแต่มันเป็นลายเสือขาวดำนะสวยเป็น fur ๆเลยยังเอามาทีเนี้ยสวยว่าปกติมีตังก็หาซื้อยากอยู่แล้วนะตัวเนี้ยมาอีกอ่ะ
นี่ทำจากหนังเสือแท้ๆเลยใช่ไหม
หนังหี โหนี่ก็ตัวใหม่สวยว่ะ อันนี้ถ้ามากับเพื่อนใช่ไหมถ้าเราหารกับเพื่อนสมมติซื้อสองคู่ก็เหลือพันสี่หารกับเพื่อนนะเออเจ๋ง ไอ้เชี่ยตัวนี้โคตร rare เลยแม่งถอดพื้นได้เว้ย เนี่ยเห็นนะ
เออ
เออสำหรับว่าใครอยากสูงอะไรเงี้ยเหมือนว่ามึงได้รองเท้าสองคู่ใส่เหี้ยนี่สึกแล้วค่อยเอาทิ้งแล้วก็ใส่พื้นนี้ไอ้เหี้ยเจ๋งว่ะเชี่ยสวยว่ะ
เอาพื้นนั้นไปใส่รองเท้าคู่อื่นได้ไหม
ไม่ได้เว้ยมันของใครของมัน เฮ้ยนี่ดีอันนี้ดีสามพันแปดเก้าสิบถ้าซื้อสองคู่ก็เหลือพันกว่าบาทอันนี้แบบเหมือนงาน custom เป็นตัวคอลเลคชันเห็นปะ คอร์ปอเรชั่นดูกล่องมันเห็นนะ
อืม
สวยเชี่ยนี้ Vans Pro อย่างเบาเลยอันนี้ Pro เบาย้องเลย เฮ้ยอันนี้มันเป็นแบบกราฟฟิตี้เห็นว่าเป็นรวมแวนสวยๆอย่างนี้
เออ
เจ๋งว่ะอันนี้ได้สองสีเว้ย ทางนี้เป็นเขียว ฝั่งนี้เป็นฟ้าวันนี้ตัวแรๆเยอะนะที่เนี่ยอย่างชอบอ่ะเป็นสีแดงดอกไม้
เออ
ไอ้นี่เฟี้ยวอ่ะ
แดงสดมากอ่ะ
เออเจ๋งว่ะดูเป็นลายๆอย่างเงี้ย
เออ
เจ๋งว่ะข้างในแม่งเป็นแบบตารางด้วยโคตรสวยอ่ะตัวนี้ยังมา สวยว่ะดูดิผมชอบลายนี้มากอ่ะ ไม่มีความแก๊งอ่ะนะถ้ามากับเพื่อนอ่ะคุ้มมันหารกันอ่ะสนุกเนี่ยแก๊งๆเลยเนี่ย
นี่เหมือนมากับเพื่อนนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เหมือนเธอมากับคันนี้เลย
ใช่ สนิทกัน ไอ คิว คนห้วยขวาง
เออ
นี่เนี่ยน่ารัก เราต้องวนก่อนหนึ่งรอบนะมันต้องมีตัวดีเยอะอ่ะวันนี้ค่อยๆไปเรื่อยๆเชี่ยตัวนี้โคตรดีอ่ะดูสีสันดิ
เออ
อันนี้คือ Vans Pro นะถ้า Vans Pro มันจะเบากว่าพวกนี้พวกนี้มันจะหนักเว้ยอันนี้เป็น
อือหือ
Pro มันจะเบาๆเย้ดูตัวนี้ดิ
อืม
เป็นแบบว่าตัวขายเขาแบบหมากรุกอะแต่ผสมเป็นหมากรุกสีเว้ยเย้แล้วเป็น
เออ
Pro อะเป็น Pro คือมันเบากว่าเดิมครึ่งหนึ่งอะอันนี้โคตรฮาวายอะ
เออ
เฮ้ยเจ๋งอันนี้แบบฮาวายฮาวายเลยสีสับปะรดนี่โอ้โหตาแตกกับวันนี้ดูดิเราไปกันแบบเร็วๆเลยนะเพื่อนๆดูดิ
อืม
ราคามันอาจจะไม่ได้ลดเดือดนะแต่แม่งหนึ่งแถมหนึ่งเว้ยเนี่ยหนึ่งแถมหนึ่ง โอ้โหมาดูดินะอย่างสองพันเก้าแม่งตกคู่ละพันสี่ห้าสิบประมาณนะ
โอ้โห ใช่
แจมๆไปอย่างชอบอ่ะตัวเนี้ยดูสีดิเฮ้ยเหี้ยตัวส้นตึก นี่ อย่างนี้ก็มาว่ะเหี้ยข้างในเป็น fur ด้วยโคตร swag สีแม่งน่ารักอ่ะพาสเทลดิโอ้โหดูดิเป็น fur อย่างเงี้ย แม่งมีความ swag มากเลยอ่ะ พาสเทลน่ารักน่ารักเห็นนะ
อืม
มีสกรีนเชือกเป็น limited นี้ สวย
โหนี่เป็นสีลูกกวาดเลยอ่ะ
เออนี้น่ารักน่ารัก
เฮ้ยน่ารักอันเนี้ย
โอ้ยผมว่าวันนี้แม่งเยอะมากดีไซน์โมเดลแม่งผมว่าเกินร้อยอ่ะเนี่ยชมพูดำโคตรเอาอ่ะแล้วดูกล่องแม่งดิ นี่เห็นไหม
อือหือ
เออตัวนี้ครั้งที่แล้วกูพลาดนี่หว่าที่เซ็นทรัลน่ะ
เออ
มีเชี่ยรอบนี้มาแล้วเว้ย colorful มากแล้วแม่งเล่นตรงนี้ด้วยชอบเชี่ยนี้สวยเล็งไว้ก่อนพื้นอย่างนิ่มอ่ะ สวยสวยดูดิโอ้โห ดิ นี่อันนี้ Vans Pro แบบมัดย้อม โหอันนี้ดีว่ะเป็นหมุด มีความเป็นพังๆหน่อย เฮ้ยตัวนี้เพิ่งออกนะว่ามันจะเป็นแบบส้นสูงเงี้ย
ปวดหัวปวดหัว มีเยอะจัดปวดหัว
ใช่ใช่เออมีหลายสีด้วยดูดิเนี่ย
รองเท้าอ้วนอ่ะ
เออมันเป็น feel แบบว่าได้ว่า
รองเท้าอ้วนมากเลยอ่ะ
feel วาย ทู เค ไงมันจะเป็นแบบอ้วนๆฟองน้ำมันหนาเห็นนะ
เออ
กับ
ใหญ่กว่าหน้าเธออีกใหญ่กว่าหน้าเธออีกลองเทียบดูดิ
กับ ดูดิ เฮ้ย collab เซเลอร์มูน
ไหน
นี่ไง ดีไซน์โคตรเก๋อะเหมือน custom อะแต่
เอ อ
official นะเว้ยอันนี้ official ของ Vans ทำออกมาเลยเห็นปะเป็นหมุดเออนี้น่ารักดี
เออน่ารักจริง
เฮ้ยลายเสือเป็นเขียวเหลืองแล้วโทนสีมันเป็นแบบจาเมกามากอะไรเงี้ยอย่างชอบเลยเฮ้ยแต่มันเป็นโปรหน้าเอาอ่ะ เฮ้ยกูชอบหลายตัวตัวนึงกูก็ชอบ นี่ก็สวย เฮ้ย น่ารักว่ะสองข้างแม่ง
เฮ้ย
ไม่เหมือนกันนะ
D J A E.
เป็น fur เลยเห็นนะ
อืม
นี่แล้วก็มีตรงนี้ เชือกใหญ่กว่าหน้ากูอีกดูดิ โอ้โห สียังดีเลยอ่ะมีตัวเล่นเยอะนะที่งานนี้ตัว rare เลยอ่ะดูดิเป็น fur เลยแล้วก็มีตรงนี้เข้ามาน่ารักเชีย
อืม เออ
เชือกแม่งแบบ ดีไซน์ว่ะอันนี้มาสาย เอส เค แปด เป็นแบบทรงหุ้มข้อหน่อย ส้มดำ
อืม
เชี่ยสวยนี่สวยมี detail นี้ด้วย เป็นส้มดำ
โห
หืมตัดว่ะแล้วแม่งมี detail เห็นป่ะ
เออ
นะขอบสวย นี่อันนี้มัดย้อมมาเลย
โหถูกใจจานาร์ดเลย
เอออันนี้ถูกใจจานาร์เลยดูดิวิงวิงเลย เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้มีตัว low นี่เป็นตัว
อย่างเยอะ
high เว้ยไอตัว low อยู่หน้างานเมื่อกี้ที่เราเจอนี่เป็นตัว high แล้ว
เออ
แม้มันไม่มีซิปเว้ยคอนเทนต์ไม่อยู่เงี้ยไอ้เหี้ยโคตร swag ถ้าเรามากับเพื่อนอ่ะมันก็จะเหลือครึ่งนึงอ่ะแล้วหารกันก็จะได้รองเท้าสองคู่
โอ้โหสุดยอดไปเลย
เออนี่ ดูดิ ตัว collab ดูกล่อง
ว้าว
ดูกล่องนี้ให้ดูกล่อง เนี่ยนี่คือตัว collaboration มันจะสวยมาก มาครับสาย เอส เค แปด นี่เป็นซิปมาเลยใส่ง่ายนะรอบนี้ก็แค่เปิดตรงนี้ว่าตีนเสียบ
อ๋อ
ตัวไหน
ขนเฟอร์โอ้โห
นะสวยเลยดูดิ
เอาไปนอนได้เลยนะคะมีขนนุ่ม
เออแม่งนิ่มนะเป็น feel แบบว่าขนหมี
ขนหมีแล้วเห็นหมีไหมคะ
ไม่เอาเห็นเหม็นเหม็น ตัวนี้ก็จะเป็นดงซิปเว้ยก็เป็นหมักลุกเห็นปะแล้วมีซิปแล้วต้องซิปตอกแวนนะครับไม่ได้ซิปกระโหลกกะลานะเห็นนะ
โอ้โห
เออคำว่าแวนเข้าไปนี่เมื่อกี้แล้วตัว low อันนี้เป็นตัว high ก็สวยนะนะมีความมุ้งมิ้งเออเมื่อกี้เป็นตัว
เฮ้ยนี่น่ารักเนี่ย
low นี้ตัว high
รวมกันก็เป็นไฮโล
นี่ อันนี้เป็น เอส เค แปด แต่เป็น Pro นะเบามากอันนี้อันนี้แบบว่า feel แบบ super black Man in Black หล่อๆ
อืม
ก็จะมีหนังกับหนังกลับแล้วก็หนังธรรมดามาตัดกันแล้วดีไซน์แม่งดีเชือก ไม่มีความแก๊งอยู่นะเว้ยเนี่ยดูดิ ทำวินเทจเว้ยขอบเหลืองมาเลยไม่ต้องรอเก่ากูทำเก่ามาให้เลย
เฮ้ย รองเท้าเก่าที่แท้ทรู
เออ feel แบบ Off-White อ่ะเออทำมาเลยเสือไหม แหม เสือกัดนะมึงนี่แล้วก็มีเชือกดีไซน์เท่ๆอันนี้มันแบบว่ามี
โอ้นู่นคู่นี้สวย
feel หมักลุกแดงมาตัดนี้นะมันก็ดูมีดีไซน์ยาวไปนู่นอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปเจาะเลยดูดิโหดีว่ะขาวดำ
เออสวยสวย
โอ จี นะ
เฮ้ยคู่นี้สวย
สวยๆ โอ จี อย่างเงี้ยนะสวยๆได้
เออ
feel แบบมินิมอลเออ feel แบบมินิมอลแก๊งๆเข้ามาหน่อยโหนี้มันโคตร โอ จี เลยแบบว่านะน้ำตาลแบบหนังกลับแบบพรีเมียมดูดิ ดูดิ
กลับไปไหน
นี่คุยกับใครเนี่ย
เฮ้ยน่ารักว่ะอันนี้พาสเทลนะจ๋าๆเลยอันนี้หนึ่งแถมหนึ่งไว้เพื่อนๆที่เซ็นทรัลเวิลด์ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะอันนี้เป็นเป็นตัวคล้ายๆ
อืม
โอ ทู เว้ยแต่เป็น โอ ทู อีกเฉดหนึ่งซึ่งมันก็จะมีความแบบวินเทจมากกว่า ขอบมันจะเป็นสี off-white อ่ะเหลืองๆหน่อยเฮ้ยรวมแก๊งเลยว่ะแก๊งวันพีซ
เฮ้ยกระแสอยู่ตอนนี้เลยอ่ะ
เฮ้ย เออนี่เห็นไหม แก๊งวันพีซคล้ายๆ feel งาน custom ที่ paint มือนะแต่ไม่ใช่นะเว้ย
อืม
official โรงงานทำสวยว่ะ
ไหนดูกล่องวันพีซดิ
เนี่ยกล่องวันพีซเห็นปะ
เฮ้ยน่ารัก
เออเป็นตัว collab มันก็น่าเก็บนะนี่มีตัวเล่นเยอะนะเว้ยมีตัว collab เยอะเลยอะอย่างเงี้ยตัวแปลกๆแบบเนี้ย เออก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ก็มีนะ เยอะๆเพื่อนๆหนึ่งแถมหนึ่งโหสีโคตรดี สีเหลือง แล้วก็มีดีไซน์โอ้โหสวยจัด โมเดลนี้แม่งเหมือน Fear of God เลยอ่ะ ดูสีดิ ดูเชือกดูเลยดิ มันไม่เหมือนเชือกตัวพวกนี้นะ อันนี้คือเชือกธรรมดา อันนี้จะเป็นเชือกถัก เป็นเชือกถักแบบหนาๆ เห็นนะ
อืม
คล้ายๆโมเดล Fear of God อะตัวเนี้ย สวยสวยโอ้โห half cab ก็มาว่ะ ทรง half cab นี่คือปกติมันหายากเลยนะ ปกติแวนเราจะไม่เคยเจอดีไซน์นี้ใช่ไหมจะเจอแต่ทางนี้ใช่ปะนี่มันทรงแบบ
อ่า
half cab สวย สายมุ้งมิ้งถูกใจสิ่งนี้เลยดูดิ มีตุ้งติ้งไงนะ ตุ้งติ้งตุ้งติ้งของแวน
ไปห้อยคอได้
ห้อยหน้าของไทชัน ตัวนี้เป็น feel หนังกลับนะ มันสวยนะ แต่ต้องระวังน้ำนิดนึงเนี่ยเหมือนกันเนี่ยเป็นหนังกลับเหมือนกัน ดูของดิเซเลอร์มูนอ่ะ
อ้า
ดูดิ
ย
ดูดิ
อุ้ยใส่แล้วเป็นเซเลอร์มูนเลยอ่ะ
เออดูดิ
โอ้ยพี่อาใส่ให้ดูหน่อย
นี่แล้วดูกล่อง เยสอันนี้ไม่มีแต่เบอร์ผู้หญิงใช่ไหมพี่ เดี๋ยวสองไซส์ เบอร์อะไรมั่งพี่
สี่สิบกับสี่สิบ
โอ้ย
อื้อหื อ
มีหมุด เห็นนะ มีความพังๆเข้ามาเท่ว่ะ
เออ
แล้วข้างในแม่งเป็นสกอตแดงด้วยนะ อย่างเฟี้ยว
เออสวยสวย
เชี่ยเหมือนงาน custom ตัวนี้ก็สวยนี่ ม่วงเหลืองฟ้าก็เจ๋ง เป็นเขียวชมพูน่ารัก
อืม โอ้ยสีนี้ถูกใจจันเลยอ่ะ
โอ้โห แล้วเป็นตัวโปรด้วยนะ
เออ
นี่มีตรงนี้หน่อยนึง butterfly วินวินนี้น่ารักเนี่ยเออ
อืม
เป็นแวนโปรเบาดี เออ นี่ก็น่ารัก นี่ก็เป็นแวนโปรลายแบบแก๊งๆหน่อยอะไรเงี้ย
แต่ก็ไม่มีอะไรสู้คู่นี้ได้นะคะ
เซเลอร์มูนเหรอ
ใช่
ไม่ใช่เนื้อคู่มึงไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้อุ้ยตัวนี้เดือดตัวนี้เดือด
เออ
นี่โหชมัพู
นี่น่าร ก
คือง่ายๆอันนี้คือตัวชูโรงของแวน มันก็จะมีสีเยอะมากที่เป็นลายหมากรุกเนี่ยขาวดำชมพูดำชมพูแดงเป็นต้นอะไรเงี้ย แต่เขาจัดเรียงสวยนะ ไล่มาเลย เอช เค แปด Old School อะไรเงี้ย ไล่มาแบบหาง่ายอ่ะ เราไปถ่ายหลายงาน ผมว่างานนี้แม่งใหญ่ที่สุดในปีนี้แล้วที่เราถ่ายมา
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคู่นี้คู่นี้เฮ้ยใครมีแล้วนะ
แทม นี่ ไม่อยากขิงผมมีต้องผมซื้อมาต้นปีที่แล้วนะ
อืม
ผมขอขี้โม้หน่อย
โอ้โห
แต่ก็ยังไม่ได้ใส่นะสีนี้บอกเลย น่าเก็บน่าเก็บ เพราะสองข้างแม่งไม่เหมือนกันนะรุ่นเนี้ย เฮ้ย นะ ดูดิ เออ นี่ สวยสวย มันเป็นอย่างนี้นะปึ๊บเข้าไปเห็นป่ะแล้วเห็นเชือกป่ะ มีซ่อนข้างในด้วยเห็นนะ
เออ
เอ้ย น่ารักเชียร์การดีไซน์ของเขาเชือกเป็นไง
เออ
มีหลายสีมาให้เลยแล้วก็มีเล่นตรงนี้หน่อย
เออ
แมงปอ แมงปอ feel เหมือนภาพวาดน้ำมันกาโม่อะเห็นไหม
อืม
สวยดีใส่ลุยๆ อันนี้ดีเลยอ่ะ เฮ้ยมันสัมผัสมันจะพูดยังไงอ่ะ มันเป็นฟูฟูอ่ะ มันมันพูดไม่ถูกอ่ะ เออมันเป็นเหมือน fur fur ใช่
อ๋อมีขนนิดนิด
แล้วดูเชือกมันเนี่ยโคตรเท่อ่ะ
ลูก
หัวเป็นยูนิคอร์นเห็นปะ
อ๋
เออเจ๋ง
มันเป็นรุ่นยูนิคอร์นด้วย
ใช่ใช่มินิมอลหน่อยเป็นหนังสีน้ำตาล นิ่มๆ เห็นนะ
อ่า
นี่สวย นี่เราพามาดูว่ามันมีรุ่นอะไรบ้างนะเพื่อนๆคร่าวๆนี่ feel แบบญี่ปุ่นหน่อย สวย งาน custom แบบแปะๆอย่างนี้นะ แปะแปะแปะดูดิข้างหลังเนี้ย
อืม
สวยนะโอ้โหนี่แบบเหมือนภาพวาด
วันนี้สวยว่ะเหมือนวาด
เนี่ยมันเหมือนเป็นรุ่นมันเห็นนะ
เออ
อันนี้ก็จะเป็นแบบภาพวาดเฉยๆนี่เป็นรุ่นเดียวมันปึ๊บปึ๊บ นี่ตัวฮาวายเลยอ่ะอืม โอ้สวยหลายตัวเลยอ่ะอันนี้ก็งานปัก
คือถ้าเจาะก็คือต้องทุกคู่อะมันสวยทุกคู่เลยอ่ะ
ใช่ อันนี้สวยนะ อันนี้ก็คล้ายๆ Fear of God เหมือนกัน ชอบเหมือนกัน มีตัว smile อะไรอย่างงี้นะดูดิ
เอ้ยน่ารักเหมือนวาด
มีความมุ้งมิ้ง
รูปเล่นอ่ะ
ใช่ ดูคู่สีดิ ดูดิ น่ารักเชียว
เออโอ้ยไอคิวไม่ชอบอ่ะ
ทำไมอ่ะ
น่าโกรธเลย
เชดอันนี้ได้ความแบบ swag ว่ะ มันเป็นดำๆอย่างเงี้ย แล้วพื้นแม่งยกสูงขึ้นมาหน่อยนึงเห็นปะ
เออ
เจ๋งว่ะ เฮ้ย อันนี้ดง slip-on ว่ะ นี่ใครใส่ slip-on ต้องดงนี้เลยอ่ะ เป็น slip-on แล้วเป็น Pro ด้วยอ่ะ
อ๋อ
ยังเบาอ่ะ slip-on มันใส่ง่ายแล้ว Pro อีกอ่ะ เบาแบบเบาเลยอ่ะ ต้มยำกุ้งวะเนี่ย
เฮ้ยถ้าแพ้กุ้งเอามือออกมือออกแพ้กุ้งเดี๋ยวคัน
ซีฟู้ด ไอ้สัส พี่อันนี้มีเบอร์ใหญ่ปะครับ เบอร์เก้าผมใส่เบอร์เก้าเหลืออะไรปะ
Wow.
มีรุ่นที่ชอบแต่แม่งไม่มีไซส์ที่เราใส่เนี่ยโคตรเซ็งเลย มีเบอร์เก้าอะฮะ นี่ก็ไม่มีเบอร์เก้าเหมือนกัน
เฮ้ย
เซเลอร์มูนเด็ก
แมวของเซเลอร์มูนไง
feel มันจับเหมือนตุ๊กตาหมีอ่ะ
เออ
เออ แต่มันเป็นลายเสือเป็นขนๆขึ้นมา อันนี้มันมีเหมือนมี prop ให้ด้วยเห็นปะเนี่ย แถมเข้าไปเหมือนเอาไปติดได้อ่ะเออเอาไปติด
อ๋อเอาไปแต่งไปติด
custom ให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
D J A E. D J A E. D J A E.
ได้แล้วนะคะ
ชอบโทนสีแม่งมากอ่ะ เหลือง เขียว แล้วเป็นลายเสือทั้งคู่อ่ะ ดูดิ ดูที่ผมหยิบมาแต่ละคู่ดิ เย็ดเค นะ ดูโทนเออ
เสือทั้งนั้น
ดูโทนสีดิแต่คอลเลชันแม่งสวยนะ packaging แม่งดีดูดิ อันนี้คือแวนส้นตึก นี่ก็คือ Converse เชี่ยเอาจริงนะมันพอกันเลยนะความสูงนะ ดูดิ พี่หารกับผมไหมคนละคู่
พี่ก็จะได้ด่าให้
D J A E.
โหเอาจริงนะเพื่อนๆแม่งมีเกือบแบบเยอะมากเป็นดีไซน์โมเดลผมว่าเป็นร้อยอ่ะถ้าแบบนับทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะเกือบร้อยโมเดลได้แล้วตัวเล่นๆเยอะมากตัว rare เยอะมากที่เซ็นทรัลเวิลด์นะหมดยี่สิบเจ็ดนี้ถ้าเราชอบช้อปปิ้งเราคือเพื่อนกันแล้วเจอกันคลิปต่อไป Gang Gang แบก
D J A E.
A E Bangkok motherfucker.